หยุดใช้คำไม่สุภาพนะครับ
นู่นเลยพี่ใหม่ ลองนู่น
รับแจ้งเพลิงไหม้
ลองไหน
เขตตาลเดียวหรือยังครับ อ่ะไฟไหม้อีกแล้ว
เนี่ยพอเวลาเรามาไม่แล้ว
สวัสดีครับสวัสดีแฟนเพจหน่วยกู้ภัยกกไทรอำเภอหล่มสักนะครับตอนนี้หน่วยกู้ภัยกกไทรอ่ามูลที่ปอยตึงกรุงเทพนะครับเข้า
แววเอ้ยระวังตกน้ำลูกเอ้ยนั่งข้างล่าง
เข้าพื้นที่บ้านสวนละมุดนะครับบ้านสวนละมุดตำบลหนองไผ่นะครับ
ที่ก็ไม่มี ไม่งมนะ
อ่าปริมาณน้ำ อ่าค่อนข้างที่จะลึกนะครับอันนี้ก็ หน่วยกู้ภัยกกไทรและอ่า หน่วยบรรเทาสาธารณภัยมูลที่ปอยตึงนะครับอ่านำ
ได้ปะ
อ่า
เอาร้านเนี่ย
ข้าวนะครับข้าวแล้วก็น้ำดื่มนะครับมาแจกอ่าให้กับประชาชน
เอาร้านเนี่ย
ในพื้นที่บ้านสวนละมุด ตำบลหนองไผ่นะครับ สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านนะครับ นี่ครับนี่ก็เป็นภาพบรรยากาศเอ่อ น้ำนะครับบริเวณบ้านสวนละมุดสวัสดีร้อยเจ็ดท่านนะครับ
มั่วปะเนี่ยแป๊บเดียวร้อยร้อยกว่าคนแล้วมั่วเปล่า
ดูสิดูสิ
มั่ว
เออ
สร้างกระแส ใช่
นะครับเราก็นำเนี่ยเป็นข้าวกล่องนะที่ทำปรุงสุกเรียบร้อยแล้วนะครับมามาแจกให้กับ ประชาชน บ้านสวนละมุดครับเสียงก็จะดังหน่อยครับเสียงเครื่องเรือก็จะดัง
อยากไปไหนก็ไปพาไปเลย มีเวลาเย็นๆน่ะ
เนี่ย
เอออยากไปไหนไปเลย ง่วงก็จอดนอนตรงนั้นน่ะ
น้ำสีสะอาดแล้วก็แยกร่องไผ่ตัวนี้เข้าสู่สภาวะปกติแล้วนะครับ แต่ยังมีพื้นที่ตำบลหนองไผ่นะครับเป็นหมู่สิบสองบ้านสวนละมุดนะครับ
อ้าว ลีมไม่มาด้วยวะเนี่ย มันก็หลง
ได้รับผลกระทบ
ล้อขวาไปพี่ล้อขวาเข้าคุ้งน้ำไป
อีกครั้งนะครับเป็นรอบที่สามนะครับของปีนี้นะครับรอบที่สาม ตอนนี้ทางหน่วยเราก็ได้รับแจ้งเพิ่มเติมนะครับว่ามีเพลิงไหม้บริเวณ บ้านท่าโกแกนะครับ ในเขตตำบลตาลเดี่ยวนะครับ ตามยอไปเลยว่ะ
มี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 
ไปช่องไหนเนี่ย
ผ่านยอผ่านยอไป
อ้อมยอม ตอนนี้ก็นำเรือนะครับทั้งหมดสี่ลำนะครับ
อ้าวยอหาย ไปเลยครับไปเลย ขวาไป
จำนวนสี่ลำนะครับลงในพื้นที่ บ้านสวนละมุดนะครับตำบลหนองไผ่นะครับ ปริมาณน้ำค่อนข้างจะลึกนะครับตรงนี้
เข้าซ้าย ซ้ายเลาะเข้าขวาไป แล้วจะไปเจอผักตบเราต้องดันดันดันออกนะ ขวาไปครับขวาไป ลายดีน่ะล่องนั้นเลย ดันออกไปจะเจอเจอหมู่บ้านแล้ว
นี่ครับ
ซ้าย สวย
ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ
ซ้ายไป
ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับบอกต่อๆกันด้วยนะครับ
ไป ลายเดิมมาวิวนะ
ครับลายเดิมลายเดิม
ลายเดิม เฮ้ยไม่มีเว้ยผักผักตบไม่มีขวาไว้เลยตอนนั้นผักตบแม่งแน่นเลย ใช่ไปนู่นเลย เรือนรกมาแล้ว ขวาไว้ขวาไว้มีท่อ
ระวังท่อกับสายยางนะครับ
ขวาไว้ขวาไว้ ตรงไปนู่นเลยครับ เวิ้งใหญ่
อ๋อรับแจ้งเพิ่มเติมจากอ่าแฟนเพจนะครับบอกบอกว่าหมู่ที่สี่ตำบลสักหลงน้ำลดเข้าสู่สภาวะปกติแล้วนะครับ อ่าสักหลง
ไหม
หล่มสักตันเดียวนะครับตอนนี้น้ำเข้าสู่สภาวะปกติแล้วยังมีพื้นที่หมู่ที่สิบสองตำบลหนองไข่นะบ้านสวนละมุดยังได้รับผลกระทบในครั้งนี้อยู่นะครับ
ลุงอยู่เปล่า
ก็บรรยากาศอ่าน้ำนะครับ
สายมือมีใครอยู่เปล่า
มีครับมีมี
ฮะ
มีครับมีมี
มีมามีคนอยู่
มีครับมีคนอยู่ครับ เนี่ยเราก็นำข้าวกล่องนะครับข้าวกล่องที่ทำปรุงสุกแล้วก็น้ำดื่มมาแจก
ไปเลยเข้ามาเลยทานข้าวยังไม่ถามดิ
ให้กับประชาชนนะครับอ่าบอกว่าถามแล้วนะยังไม่ได้ทานข้าวนะครับ
ยังยังไปเข้าไป ไปไปนะเข้าไป ข้างหน้านะครับเตรียมตัวแกะถุงข้าวเลยนะครับ น้ำยกแพ็คเลย ย่อย่อ หนูสองกล่อง
นี่
อ๋อ
นี่ครับแล้วก็นำข้าวกล่องนะคะที่ทำปรุงสุกแล้วมาแจกให้กับประชาชนนะครับในพื้นที่ อ่าหมู่เก้าตำบลหนองไข่แล้วเอ้ยหมู่เก้านะครับหมู่เก้าแล้วก็หมู่สิบสองนะครับบริเวณนี้หมู่เก้าก็ได้รับผลกระทบอ่าเป็นบางส่วนนะครับ
ถ่ายดึงเลยน้าดึงเลย
แต่หมู่สิบสองได้รับผลกระทบอ่า ทุกหลังคาเรือนนะครับทุกหลังคาเรือนนี่ก็เป็น อ่าบรรยากาศน้ำนะครับลักษณะเป็นท่วมแบบวงกว้างนะครับวงกว้างมาก อย่างนี้นะครับ อ่าน้ำสูงกี่เมตรเหรอครับน้ำสูงเป็นบางพื้นที่นะครับเป็นบางพื้นที่บางพื้นที่ก็สูงสองเมตรบางพื้นที่ก็ต่ำนะครับ เป็นบางพื้นที่เป็นกำลังใจให้นะครับขอบคุณครับที่เป็นกำลังใจให้นะครับ หลังนี้ครั้งที่แล้วก็มีก็มีคนเนาะ
ตรงมาเลยครับ มีป่ะ
มี
เอาเลย อันนี้แพ้แพ้แพ้กระได ระวังถ่าย ถ่ายดึงตรงไหนบ้างวะ
นู่นนู่นนู่นขวางมานี่เห็นไหมน่ะขวางมานู่นนู่นน่ะ
ดึงไม่ได้ว่ะฟ้าเดี๋ยวก่อน
ได้ขวางมาปล่อยแล้วก็ยกเลย ยกเลย
เร่งเร่งเร่ง
ยก ไม่เป็นไรเอาเอาไม้พายสาวดูก่อนนะ
เนี่ย บ้านสวนละมุดนะครับ
มีใครอยู่ไหมจ๊ะ มีใครอยู่ไหมครับ
มีไหม เงียบ
มีใครอยู่ไหมครับ
อีกทีนึง
มีใครอยู่ไหมครับ
อีกทีนึง
เงียบ
ขวาออกขวาออกขวาออกขวาเลยพี่ ลายนี้ได้ไม่น่า
ใจเย็นใจเย็น เมื่อยนะใครเนี่ย
ยอดเราเด็กทหารเรือ
โอ้มึงต้องหันมาอยู่หัวบ้างมาอยู่
อืม
มีคนอยู่ไหมครับ ไม่น่าจะมีนะ
ลงลายพี่นะ
เอาใจช่วยนะครับขอบคุณนะครับ
แสดงว่าพี่โรจน์ไม่วิ่งลายนอก
น้ำครับ
ใช่ลายก็เจอหมดอ่ะ
น้ำเป็นตะยานนะครับน้ำลึกนะครับ น่ากลัวนะครับ นี่นี่ก็ต้นต้นละมุด ยังว่าสุก นี่ก็ ที่มาของบ้านสวนละมุดนะครับมีแต่ต้นละมุดนะครับ อ่าน้ำดื่มเดี๋ยวนะครับอ่านอ่านเมนไม่ทันน้ำดื่มยังขาดแคลนอยู่ไหมครับ อ่าได้เรื่อยๆนะครับตอนนี้ได้เรื่อยๆบริจาคได้เรื่อยๆนะครับ เรารอดเนี่ยไปวันนั้น
ได้
อืม ถ้ามันตัดไปแสดงว่า เน็ตเน็ตตัดนะครับ ขอบคุณนะครับที่กดหัวใจรัวๆให้นะ
ไป
ซ้ายครับซ้าย
ตรงเนี้ยโล่งเป็นป่ามะเขือเก่า ฮะ เนี่ยข้างล่างเป็นไอ้สวนมะเขือเขาถามหมดแล้วมารอบแรก
ไปเลยไปเลย ไปเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวผมขออนุญาตลงไลฟ์ก่อนนะครับ
เกี่ยวกัน
พอดีโทรศัพท์มีปัญหานะครับ
ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวไลฟ์มาอีกทีครับ